เปิดแบบไม่มีเปิดนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เรามาดูเรื่อง เอ่อมาดู teaser
ไม่ teaser
เรื่องอะไรนะ My My Love Mix-Up
เขียนรักด้วยยางลบ
My Love Mix-Up ค่ะ
แล้วก็
เขียนรักด้วยยางลบ
เอ อ
อืม
ซึ่ง
ซึ่งใครเล่น
บุคคลที่แสดงนั้นก็คือเจมีไนน์โฟร์ท
อืม อุ้ยยังไม่ดูเรื่องเป็นผมเป็นประธานนักเรียนเลย
โอ้โหจบแบบเป็นชาติแล้ว
บูลลี่เก่งนะ เขาบอกว่าทำมาจากมังงะญี่ปุ่นด้วย
มีความเชื่อว่าถ้าเขียน
มา
มีความเชื่อว่าถ้าเขียนชื่อคนที่เราแอบชอบลงไปในยางลบ ความรักของเราจะสมหวัง
ไม่จริง
เขากูไม่เคยเขียน
ผมชื่อตอม
เขาเคยบอกว่า
นี่มัดหมี่
ความเชื่อคนไทยใช่ไหม เขาบอกว่าเขียนปากกา เขียนชื่อคนที่ชอบอะจนปากกามึงหมดเขาจะชอบเรา กูเคย
เนี่ยแบบมึงทำอ่ะ
กูเคยทำด้วย
แรงมาก
กูท้องก่อนกูตายก่อนพอดี อืมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนน่ะ
อยากรู้แล้วว่า กูดูสามรอบแล้วอ่ะแพทผมเป็นทางนักเรียนอ่ะเออ
จริงเหรอ ไม่เคยดูเลยแต่ก่อน
สนุกสนุก
แต่ก่อนไอ้คนหนึ่งอีอีอีโอ๊ตอะอีโอ๊ตนู่นอะชี้ให้กูดูทุกวัน
ใช่กูดูพร้อมพี่โอ๊ตเลย
นะ
อืม
ตอนนั้นน่าจะบ้าเกาหลีอะอืม ก็เลยไม่ได้ดู
จ้ะ
ไม่ได้ดูซีรีส์ไทยเท่าไหร่
จ้ะอืมมันน่าดูมากอยากดูแล้ว
เออ กูก็นึกก็ กูก็นึกว่ามันมีตอนหนึ่งแล้ว กูเข้าใจผิดนะ
ไม่ใช่มันคือเรื่องนี้
แต่เรื่องนี้น่าดูมากๆ แบบ มัน มันต้องแบบดีมากๆแน่เลยอ่ะ มันต้องสนุกมากๆแน่เลยก็ดูแค่ teaser อะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าสนุกเลยอ่ะ
มันคือเรื่องอะไรนะ
ดีมาก แน่นอนแบบว่าสนุกมากๆแน่
อืม
คือถ้าดูถ้าดูเรื่องนี้อ่ะ ก็ไม่อยากให้มันเหนื่อยอ่ะ มันอยากไม่อยากให้มันอืดอะเนาะ ไม่อยากไม่ชอบดูหนังที่มันแบบว่า ปูเรื่องเยอะแยะ
ไม่เป็นไรพระเอกกับนายเอกหล่อนักแสดงหล่อทุกกูให้อภัยกูดูได้
เนาะ คนดูจะหลับ
ไม่หลับกูดูได้
อยากให้มันแบบ
แต่อยากให้มี love scene มากกว่านี้เยอะอยู่ love scene มันน้อยไป
อย่างอย่างเรื่องไอ้ไอ้เพราะเราคู่กันอะเปิดมาตอนแรกสนุกเลย
ถูก
ใช่เพราะเราคู่กันเปิดมาตอนแรกสนุกเลย แต่เรื่องอื่นไม่ค่อยเจอ
ถูก
ถูกเพราะเราคู่กันคือยืนหนึ่ง
ถูก
ถูกแบบปลอม แค่นี้แหละไม่มีอะไร
ปิดไหมเมมจะเต็มแล้ว